เอามาต่อครับในข้อ 6 ถึงข้อ 10 นะครับ เขาบอกว่าถ้าการชนนี้วัตถุทั้ง 3 ติดกันไปคิดง่ายๆเลยครับ วัตถุทั้ง 3 เนี่ยติดกันไป แปลว่ามันรวมเป็นอะไร เป็นก้อนเดียวกันถูกไหมเป็นมวล m บวก m แล้วก็บวก m ทั้งหมดเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ถูกไหมเอ่ย มันชนกัน keyword ชัดเจนมากใช้อนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ ผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนมีค่าเท่ากับผลรวมโมเมนตัมหลังชน ก่อนชนมีก้อนเดียวหลังชนติดกันไปแล้ว 3mv เพราะงั้นแปลว่า v 0เท่ากับ 3v ถูกไหม แปลว่า v เฉยๆ มีค่าเป็น v 0ส่วน 3 แต่เขาไม่ได้ถามเราว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับ ก็ถามเลย ถามหาว่าพลังงานจลน์มันหายไปเท่าไหร่ ดังนั้นพลังงานจลน์หายไปครับ มันคือเดลต้า EK ที่ loss แปลว่าหายไปแสดงว่าตอนแรกควรจะมีอะไร มีมากกว่า แล้วถูกลบด้วยตอนหลังซึ่งมีค่าเป็นไงครับ น้อยกว่า เรามาหากัน ตอนแรกครับ ตอนแรกง่ายมากเลย EK ก่อนมีก้อนเดียวเศษ1ส่วน2 mv 0กำลัง2ง่ายมาก ตอนหลังครับ ผลรวมของ EK ตอนหลัง มีมวลกี่ก้อน ก้อนเดียวเหมือนกันเศษ1ส่วน2มวลเป็น 3m รวมกันไปแล้วถูกไหมครับ ส่วนความเร็วเป็นอะไร เป็น v 0ส่วน3ทั้งหมดกำลัง2ถูกไหมเราก็แอบเขียนเราจะได้ออกมาเป็นอะไรเอ่ย เศษ1ส่วน2 m v 0กำลัง2ส่วนด้วย 3 เพราะงั้นแทนค่าครับ เศษ1ส่วน2 m v 0กำลัง2ลบเศษ1ส่วน2 m v 0กำลัง2ส่วน 3 ดึงตัวร่วมออกไปถูกไหมครับ เศษ1 2 m v 0ดึงออกไป เศษ1ส่วน2 m v 0กำลัง2ได้ 1 ได้เศษ1ส่วน 3 เปลี่ยนเลยเป็น3ส่วน3ถูกไหมลบกันเหลือ2ส่วน3ถูกไหมครับ เหลือ2ส่วน3โอเค พี่ลืมไปนิดนึงครับ เขาไม่ได้ถามว่ามันหายไปเท่าไหร่ เขาถามว่ามันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค มันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันต้องหารด้วยอะไรครับ ผลรวมของ EK ตอนแรกแล้วก็ทั้งหมดจับคูณด้วย 100% ถูกไหมเอ่ยพี่ขยับนิดนึง พี่ลืมไปเขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่ถามว่าหายเท่าไหร่เนาะ เราก็หารด้วยอะไร EK ตอนแรกก็คือเศษ1ส่วน2 mv 0กำลัง2นั่นเอง แล้วก็คูณด้วย 100% เหมือนเดิมนะครับ เศษ1ส่วน2 mv 0กำลัง2คูณด้วย 100% เพราะงั้นเศษ1ส่วน2ตัดเศษ1ส่วน2คำตอบเราก็เลยเหลือ2ใน3ส่วน100ตัวเลขก็คือ 67% นั่นเองครับ2ใน3โอเคเนาะไม่ยากนะครับ ไปข้อถัดไปกัน ข้อถัดไปเนี่ยกำลังบอกเราว่า โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย อัตราเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่ 1 รอบ คล้ายๆก่อนหน้านี้เลย อัตราเร็วเฉลี่ยแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าสิ่งที่โจทย์ถามคือ v average แปลว่ามันต้องเป็นระยะทางหารด้วยเวลาครับ ระยะทางวัตถุเราเนี่ยครับ ถ้าพี่พูดง่ายๆ ตรงนี้เป็นแนวตรงกลางที่เราทำการปล่อยมัน ถูกไหม พอมันปล่อยมันมันเกิดเหตุการณ์อะไร มันก็จะเด้งหล่นลงไปถูกไหมครับ วิ่งมาก่อนตอนแรกเป็นระยะของแอมปลิจูดลงมาเป็นอีก1แอมปลิจูดเด้งขึ้นมาระยะเป็น1แอมปลิจูดแล้วก็เด้งกลับไป เด้งกลับไปกลับมาครับ เพราะว่ามันคือการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic motion ทันเนาะ simple harmonic motion นะครับ โอเค แล้วเรามาดูกันว่าแล้วเราจะคำนวณสิ่งต่างๆได้ยังไงนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าตอนแรกเนี่ย ระยะทางของเราเนี่ยครับเคลื่อนที่ไปกลับ 1 รอบมันคือ 4 แอมปลิจูด เวลาของเรามันคือคาบนั่นเอง จำคาบของมวลติดปลายสปริงได้ไหมครับ คาบของมวลติดสายสปริงคือ2 พาย square root m ส่วน k ปุ๊บเสร็จแล้ว แต่ตอบแบบนี้ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เนาะ เพราะเรายังไม่รู้ว่าแอมพลิจูดของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นจากกฎของนิวตัน มันมีแรง 2 แรงกระทำต่อมันก็คือ 1 คือแรงสปริงคือ kx ดึงขึ้น ถูกไหมครับกับอีกแรงหนึ่งคือแรง mg ถูกไหมตอนที่อยู่แนวสมดุลมันพอดีกันเป๊ะ แปลว่าเรารู้ว่าอะไรครับ เราแอบรู้ว่า mg ของเรามีค่าเท่ากับ kx ถูกไหม mg ของเราคือ x และ x ที่ยืดออกไปมากที่สุดของเราคืออะไรครับ mg ส่วนด้วย k เราขอเรียกตัวนี้ว่า amplitude ดังนั้นเมื่อมันเป็น amplitude เราสามารถเอาไปแทนค่าได้แล้วตรง v average ถูกไหม แล้วก็ไปแทนค่าเลยตรง a ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราคิดเลขต่อนิดนึงครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น v average ของเราจะมีค่ามาเป็น 2g ส่วน pi square root m ส่วนด้วย k นะครับ ไปต่อ ข้อ 8 นะครับ บอกว่าปล่อยมวล m ให้เคลื่อนที่บนรางลื่นตามรูป จงหาว่า r ของเราได้ระยะไปเท่าไหร่ มันต้องวิ่งมาถูกไหมวิ่งมาปุ๊บ แล้วก็พุ่งออกไป แสดงว่าตอนแรกตอนที่มันวิ่งมาครับ จนมันอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยพร้อมที่จะพุ่งออกไปด้วยความเร็ว v ตรงเนี้ยพี่ขอให้เป็น u ก็ได้อะเป็น u นะครับ แม้ว่าที่มันจะไม่ใช่ u ก็ตาม โอเค เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันนะครับ 1 กับ 2 นะครับ เพราะงั้น 1 มา 2 เนี่ยคืออนุรักษ์พลังงาน ฝั่งซ้ายมีอะไรมี mgs ฝั่งขวามีอะไรครับ เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนเนาะ mgs ฝั่งขวามีอะไร ฝั่งขวากำลังพุ่งออกไปเลย พุ่งออกไปได้อะไร เศษ1ส่วน2 mv กำลัง 2 เอา m ตัด m นะครับ เราจะได้ความเร็วที่พุ่งออกไปเนี่ยมีค่าเป็น square root 2 gs 0 ถูกไหม เสร็จแล้วมันคืออะไร r ที่เขาถามมันคือ projectile นั่นเอง ถูกไหมครับ r ที่เขาถามคือ projectile เพราะงั้น projectile ครับ ค่า r ตัวนี้มันคือค่า sx ถ้าใครจำได้ง่ายมากครับ ว่ามันคือ u กำลัง2 sin 2เซตาทั้งหมดส่วนด้วยตัว g ครับ u เราเป็นอะไรเอ่ยกำลัง2ก็ปลดออกมาเลยมันคือ 2 gs 0 ถูกไหม ได้ไปเลยเอ่ย sin 2เซตาหารด้วย g นะครับ หารด้วย g เสร็จแล้วแปลว่าอะไร แปลว่า g ตัดกับ g คำตอบของเราสุดท้ายก็เลยได้ว่า r ของเรามีค่าเป็น 2s 0 sin 2เซตานั่นเอง ข้อนี้ถ้าจำสูตร projectile ได้ก็จะไว ถ้าจำไม่ได้ก็ค่อยๆไปไล่เอานะครับ ข้อ 9 นะครับ ถามเราว่า ออกแรง P ดันวัตถุในทิศทำมุมเซตากับแนวระดับดังรูป ถ้าต้องการให้วัตถุนี้เคลื่อนที่อย่างน้อยแรง P ต้องมีขนาดเป็นกี่เท่าของน้ำหนักวัตถุ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเป็นมิว ง่ายๆครับ เราเริ่มจากการเขียน free body diagram ก่อน เขียนแรงลงไปบนวัตถุเรานะครับ เรามีแรงอะไรบ้าง 1 คือมีแรง mg พื้นอยู่มีแรง normal force และพื้นตัวนี้มีแรงเสียดทานมีค่าเป็นมิว n ก่อนจะจัดการมันครับเพื่อความง่ายครับ เราจะเริ่มทำการอะไร ตีเส้นปึ๊บ เลือกแกนที่เหมาะสม เอาแรงมาใส่ครับ แรงมีแรงอะไรบ้างนะเมื่อกี้นี้ ตรงกลางเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ตรงนี้ชืบมีแรงอะไรบ้าง แรง normal force วิ่งขึ้น แรงอะไร mg ดึงลง แรงเสียดทานไปทางซ้ายมีค่าเป็นมิว n และแรงพระเอกของเราคือแรง P ครับ ตัวนี้ P ให้มุมเซตากับตัวนี้ถูกไหม ดังนั้นเมื่อ P มุมเซตากับตัวนี้เราก็เลยจะได้ว่า P แตกไปตรงนี้ชึบได้เป็น โอเค พี่พยายามลาก ให้มันไปตามกฎนะครับ โอเค ตรงนี้เป็น P cos theta ถูกไหมเอ่ย ลากลงมาตรงนี้ชึบได้เป็น P sin theta เสร็จแล้วขีดแรง P ทิ้ง โอเค โจทย์ก็ถามหาแรงอย่างน้อยถูกไหมครับ แรงอย่างน้อยแปลว่าอะไร แปลว่าแรงเนี้ยรวมกันแล้วมีค่าเป็น ชึบเดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ เอาใหม่ แปลว่าแรงอย่างน้อยใช่ไหมครับ แสดงว่ามันเริ่มขยับพอดี ขยับพอดีแปลว่ามันอยู่สมดุลของแรงทั้งในแนวแกน y และในแนวแกน x พี่เริ่มจากแกนอะไรก่อนดี แกน y แล้วกันเราทำแกน y แกน y พี่จะได้ว่า n ของพี่มีค่าเท่ากับ mg บวก p sin theta ถูกไหม <coughs> ไม่มีอะไรเลย แกน x ครับ มาดูแกน x บ้าง แกน x พี่จะได้อะไร p cos theta เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ mu n แต่ mu n ของเราเป็นอะไร เป็น mg บวก p sin theta ถูกไหมครับ เท่ากับ p cos theta ถูกไหมเอ่ย ถูกเนาะ เอา n มาแทน <coughs> โอ้ย จัดรูปนี้หนึ่งนะครับ ย้าย p มา ได้เป็น cos ลบ sin ถูกไหม ได้เป็น cos ลบ sin ติดค่า mu ที่ sin ด้วย แล้วก็ย้ายกระตบลงไปหาร แปลว่า p ของเราจะมีค่าเป็น mu mg ครับ หารด้วย cos theta ลบ mu sin theta ถูกไหม แต่เขาถามว่าแรง p เนี่ยเป็นกี่เท่าของแรง m g p ตั้งเลยครับ p ได้มาเป็นอะไร mu mg ถูกไหมเอ่ย เป็น cos theta ลบด้วย mu sin theta เป็นกี่เท่าของ mg จับหารด้วย mg แปลว่าเอา mg ตัด mg เราก็ได้คำตอบออกมานะครับ mu ส่วนด้วย cos theta ลบ mu sin theta นั่นเอง ไม่ยากเนาะ ไปข้อถัดไปกัน ข้อที่ 10 นะครับ บอกว่า ลูกบอลปริมาตร v ความหนาแน่นโร 0ถูกผูกไว้ด้วยเชือกใต้ของเหลวดังรูป ถ้าแรงตึงเชือกมีค่าเป็น 2 เท่าของน้ำหนักลูกบอล จงหาค่าความหนาแน่นของของเหลวนี้ เพราะงั้นข้อนี้ครับ เวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับแรงก็ตามสิ่งที่เราต้องพยายามทำคือการเขียน free body diagram วัตถุมีมวลใช่ไหมครับ มันก็จะมีแรงลงมาเป็น m g เชือกผูกอยู่มีแรงตึง เชือกมันอยู่ในของเหลวแสดงว่าต้องมีแรงพยุงดึงขึ้น เวลาเราทำพวกนี้ครับ เราก็ต้องเขียนโดยการ ลากเส้น เลือกแกนให้เหมาะสม เสร็จแล้วทำอะไรต่อ ย้ายแรงมันเขียนตรงนี้นะครับ นี่คือ FB ถูกไหมเอ่ย นี่คือ T และนี่คือ mg โอเคนะครับ มันอยู่นิ่งๆได้มันไม่ขยับไปไหนแปลว่าผลรวมของแรงมันมีค่าเป็น0ถูกไหมเอ่ยเราก็เลยได้ว่าแรงพยุงของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ mg บวกด้วยแรงตึงเชือก ถูกไหม แต่โจทย์มองว่าอะไรครับ ถ้าแรงตึงเชือกมีค่าเป็น2เท่าของน้ำ หนัก2เท่าของน้ำหนักแปลว่าอะไรแปลว่าแรงตึงเชือกของเรามีค่าเป็น 2mg ถูกไหม FB ของเราสูตรของเราคือ rho G V ที่จมแต่บังเอิญว่ามันจมอะไรจมทั้งลูกมาเลยกลายเป็น rho G V ข้างหลังบวกกันเป็น 3mg ถูกไหมแต่ m ของเราสามารถเป็นโรของวัตถุคูณปริมาตรของวัตถุได้และคูณด้วย g เห็นแบบนี้ g ตัด g v ตัด v ครับ เราก็เลยได้ว่าโลของวัตถุมีค่าเป็นไอโลของน้ำ มีค่าเป็น3โลของวัตถุนั่นเองข้อนี้ก็เลยตอบ3โล0นะครับ